อ้วนเพิ่นพี่น้อง เอ๊ะ เมื่อกี้นี่ข่อยบ่ได้กดกล้อง เพราะว่าข่อยคาเสียเงินให้สามล้ออยู่ คาเสียเงินให้สามล้อเพิ่น มันเห่าว่าซั่น ข่อยเลยบ่ได้ถ่ายบ่ได้ มันเห่าเขาเจ้าสามล้อแหม เบิ่งความอ้วนพี่น้อง เอ๊ะ บ้านเช่าน้องมานา แต่ก็พออยู่ได้ล่ะพี่น้อง ไป วันนี้ข้อยก็สิไปหาเบิ่งในเฮือนบัดนี้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้ ข้างหน้าเต็ม สามพ่อแม่ลูกนั่งข้างหลังพี่น้อง
เอ้ย ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน บ่ได้มีแอร์
เอาแอร์แล้วเป็นหยัง
มันอันนั้นมันพังแล้วว่ะ แอร์พังแล้วบ่ได้
อ๋อ เปิดกระจกเอาบ่
เลย เฮาให้สะดวก
เปิดกระจกเอาบ่นี่แค่ไหน เออ
ของเราเปิดประตูหลังเลย
เออ เปิดอันนี้เลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าทั้งหลังก็จริง แต่มันนังมี เขาเรียกหลังคาแคลิบอยเนาะ
แม่น
แคลิบอย เออ อย่างนี้เราทำเป็นรถบ้านมันก็นอนได้เลยเนาะ
เอา แต่เราตะกี้เราก็นอนในรถแล้วอะ บางเทื่อเราเมื่อยแฮงเราก็จอดในรถ เราก็ลงมานอนนี่แล้วอะ
เออ เพราะว่ามันเป็นรถ
งานนี่นะ
มันเป็นรถแคป มันเป็นสี่ประตู มันยาวเนาะ
แม่น
อันนี้ช่วงนี้มันยาวพี่น้อง นอนได้เด้
นอนได้ ได้ เห็นว่าเราที่นอนเราขึ้นเห็นปะ
เออ คักๆ พี่น้อง
เออ ตาดีโตนนะเฮานี่นะ สามก้อนเสาคน คนนอนกินนม
แต่ว่ามันเย็นดีเด้
แม่น
ว่ามันเป็นหลังคาแคลิบอยพี่น้อง
แม่น
เป็นเว้าผิดก็ขอโทษพี่น้อง
เออ
เออ แต่ว่าเพราะว่ารถแบบนี้เฮ็ดรถบ้านก็ดีเด้
รถบ้าน
กว้างเห็นบ่พี่น้อง กว้างดี ยาว นอนได้ แต่ว่าหลังคาต้องให้สูงกว่านี้แน่เนาะ
แม่น
หลังคาสูงกว่านี้จักหน่อย ไปพี่น้อง ข้อยก็สิเมียหาเบิ่งแดงน้อย เมียเบิ่งทางพุ้นแน่ ส่วนน้องมนต์แล้วก็อยู่พี้ล่ะ
อยู่บ้านหลังใหม่แล้วเนาะ แดงน้อยนะ บ่ได้อยู่หลังเก่าแล้วเนาะ
เออ หลังใหม่แล้ว
เออ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังใหม่ เพราะว่าอันสุดเห็นหมามันไปนะ บ่เห็นแดงน้อยเนาะ
เออ
ไปเบิ่งบ้านหลังใหม่ คฤหาสน์สุดหรูนะ เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์ให้ดูนะ เออ อย่าตื่นเต้น อย่าหัวใจวายตายซะละ
เออ มื้อนี้ก็เป็นวันพ่อพอดีเลย
มาอย่าง
วันทางฝั่งไทยวันพ่อ
วันหยุด
เออ เป็นวันหยุดของฝั่งไทยนะ ครับพี่น้องเนาะ
โอเค
ฝากดูแลเป็นกำลังใจน้องมนต์กับบ่าวเก็บเด้อ
จ้า จ้า
ไปพี่น้อง มาฮอดฝั่งไทยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บขส. ข้อยมาขึ้น บขส. โอ้ บ่แม่นว่ามาขึ้นไปละ ข้อยนั่งรถจากด่านมาลง บขส. แล้วข้อยนั่งสามล้อเมียเฮียน สามล้อ นะ อันนี้ก็ข้อยอ้อยมันพี่น้อง ถ้าข้อยบ่ให้เล่นมันก็ไห้ เอาพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง อาดอยู่ มันคันได้หกปานใดนะ โอ้ ผักอีตู่ขึ้นแฮง ผักอีตู่ ผักอีตู่พี่น้อง มาเลย บาดที่นี่ อ้วนอึมลืมเลย อ้วนแฮง โดดใส่ข่อยว่าซั่นเด้ อันเจ้าข่อยบ่ได้ถ่าย ข่อยคาเว้านำเฒ่าสามล้ออยู่ มองโป่งเพิ่นพี่น้อง โป่งหม่องเพิ่นนอน บักพริกข่อย บ่ได้กินจักเทื่อ เต็มต้นคือเก่า โอ้ ใบกะเพราต้นนี้คือต้นใหญ่ขึ้น สูงนี่ข่อยแพงไว้เพียนไว้ วันนี้ขึ้นกอเกี้ยวขึ้นมาบ่ได้เด้พี่น้อง พี่มัน เอ๊ะ บ้านเช่าน้องมานา แต่ก็พออยู่ได้ล่ะพี่น้อง ไป วันนี้เขาก็สิไป อันห้องครัวข่อยก็สะอาดสะอ้านคือเก่าแล้วพี่น้อง ขนาดถ้วยล้างไว้ ตู้เย็น ไฟยังใช้ได้อยู่ แต่ว่า ไฟก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าน้ำข่อยนี่ เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน ต้องเสียไว้ เออ น้ำก็ยังไหล โอเค คันว่าไหลเขาสิได้ไปจ่ายอีกพี่น้อง เบิ่งห้องน้ำข่อยก่อน หกได้เด้อ คนบ่อยู่พี่น้อง อันนี้ห้องน้ำสอง โอเค อยู่ดีมีแฮง เพราะว่าไฟนี่สำคัญ เพราะว่าตู้เย็นข่อยมันต้องหล่อเลี้ยงตู้เย็นเนาะ บ่มีไฟบ่ได้เด้ ดอกหกแน่เด้อพี่น้อง นี่ละ มันแล้วก็ซักถุงเท้าซักหยังไว้ เห็นหม่องข่อยนอนเล่น แต่ห้องนี้มันหก บ่ถ่ายเบิ่งดอก ห้องเก็บของ ปิดไว้ก่อน ห้องโถงก็ประมาณนี้ พี่น้อง มานาน้อยมากก็แล่นเข้าห้องโลด เอาพี่น้อง อันนี้ก็ผ้าเช็ดตีนเขาดอก นี่ก็บรรยากาศหน้าเฮือน